อย่าปล่อยให้ความทุกข์ในวันนี้ ส่งผลถึงการใช้ชีวิตในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ มาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยแอนิเมชันกันนะครับ และแอนิเมชันเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า The Land Before Time ญาติไดโนเสาร์เจ้าเล่ห์อ้าวอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับ บอกลาเลิกขาดบุหรี่ บุคลิกดีขึ้น เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อแอดไลน์เข้ามาดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง ในยุคสมัยหนึ่งที่ไดโนเสาร์ได้ครอบครองโลกกี่ล้านปีมาแล้วก็ไม่รู้ เพราะผมก็ไม่เคยอยู่ในตอนนั้นเหมือนกัน ไดโนเสาร์แบ่งเป็นเพียง2จำพวก มีแค่กินเนื้อและกินเจ มันเป็นวัฏจักรและการสร้างสมดุลทางธรรมชาติ เพื่อให้ดำรงอยู่ด้วยกันได้ แบบไม่ค่อยจะผาสุกเพราะโดนไล่แดก และในยุคสมัยของการ์ตูนเรื่องนี้ มันเป็นช่วงที่แห้งแล้งสุดๆ และแน่นอน มันทำให้พวกกระปอมตัวบักควายทั้งหลาย ต่างก็พากันอพยพลงทางตะวันตก เพราะพวกเขาเชื่อว่าที่นั่นมีความอุดมสมบูรณ์ซ่อนอยู่ และสถานที่นั้นก็มีชื่อว่า Grace Valley ซึ่งอยู่ในหุบเขาวัลเล่ชื่อโคตรเท่ในขณะนั้นก็ได้มีครอบครัวของไดโนเสาร์สามเขาไทรเซราทอปครอบครัวหนึ่งที่กำลังงุ่มง่ามอยู่กับพวกเด็กๆ เพราะเพิ่งฟักออกจากไข่ไอตัวนี้แม่งซนตั้งแต่เป็นไข่ และเธอก็เป็นตัวเมีย เธอมีชื่อว่าเซราออกมาจากไข่ได้ก็ขวิดแม่กับพ่อเลย นี่มันควายหรือไดโนเสาร์วะเนี่ยตัดมาที่ครอบครัวของไดโนเสาร์คอยาวอแพโตซอรัสพวกเขาก็มีไข่ที่กำลังจะฟักเช่นกัน ซึ่งมันเหลืออยู่ใบเดียว เพราะใบอื่นๆ น่าจะโดนทำไข่เจียวไปหมดแล้ว และในขณะที่ไข่กำลังสั่นไหวจู่ๆไอ้เจ้ากระปอมจอมขโมย มันก็พยายามจะมาขโมยไข่ไปแดก แต่มันก็โดนแม่ของเขา ซึ่งตัวล่ำและบึกบึนซัดซะหงายเก๋งจะมาขโมยแต่เลเวลมึงน้อยเกินไป โดนมะเงกไปที และมันทำให้ไข่กระเด็นกระดอนกลิ้งลงไปตามราง ไหลลงไปในน้ำกลิ้งกระลุกกระลุกจนกระเทาะเปลือกแตกออกมา แม่งไข่ผ่านศึก และเจ้าตัวนี้ก็คือพระเอกของเรานะครับ เขามีชื่อว่าลิตเติ้ลฟุตแม่นี่ก็เลียแผลบๆเป็นหมาเลย ไอ้พวกกระปอมตัวน้อยๆทั้งหลาย ก็เหมือนจะมาต้อนรับในการออกมาของเขานะครับ ของเล่นใหม่ และในฝูงของเขาก็มีแม่ของเขากับคุณยายและคุณตาแค่นั้น เพราะตัวอื่นตายหาหมดแล้ว นั่นก็เพราะไม่มีอะไรจะแดก เวลาต่อมาแม่ของลิตเติ้ลก็พาเขาออกเดินทาง เพื่อจะไปหุบเขาวัลเล่ดินแดนศิวิไลและเป็นสถานที่ที่พวกเขาก็ยังไม่เคยเห็นเช่นกัน เพราะมันมีแค่ตำนาน จากนั้นแม่ของเขาก็ไปเจอกับใบไม้รูปดาวที่เหมือนกับใบตำลึง แม่ของลิตเติ้ลก็บอกกับเขานะครับว่าป่าแห่งใหม่ที่เราจะไป มันจะมีใบไม้รูปดาวอยู่เต็มไปหมด และวิธีที่จะไปที่นั่นต้องเดินไปตามเส้นทางของพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน เพราะว่ามันอยู่ที่ตะวันตก และจู่ๆลิตเติ้ลก็ได้ยินเสียงบางอย่าง และนั่นก็คือเสียงของเซราที่กำลังไล่ขวิดแมลงอยู่ก้อนหงก้อนหินแหกหมด และมันทำให้ลิตเติ้ลที่แอบดูอยู่หัวเราะกากเพราะเซราโดนแมลงขี้ใส่หน้าสมน้ำหน้า และในขณะที่เขาทั้งคู่กำลังจะเล่นกัน พ่อของเซราก็มาบอกกับพวกเขานะครับว่าพวก Three Horn ไม่เคยเล่นกับพวก Long Neck ก็คือสามเขาไม่เล่นกับคอยาว ไม่เล่นก็ไม่เล่นดุจังเลยแม่คุณลิตเติ้ลก็ถามแม่ของเขานะครับว่าทำไมเขาถึงเล่นกับพวกสามเขาไม่ได้ แม่ก็เลยบอกกับเขานะครับว่าพวกเราจะไม่เล่นกับพันธุ์อื่นๆ เพราะมึงจะเล่นมั่วฝูงไม่ได้ เวลาต่อมาพวกเขาก็ทำการนอนพักไอไดโนเสาร์ภาคนี้มีการนอนหลับพักผ่อนมันไม่ดีดเหมือนเรื่องอื่นๆ แต่ในขณะที่แม่ของลิตเติ้ลกำลังหลับอยู่ จู่ๆก็ได้มีกบตัวหนึ่งกระโดดมากวนตีลิตเติ้ลและมันทำให้เขาต้องวิ่งตามมันไปเพราะหน้าตามันกวนประสาทนั่นแหละครับเซราแม่งก็โผล่มาอีกแล้วเซราก็บอกนะครับว่าไอตัวนี้มันคือกบของเธอแม่งจองกบซะอย่างนั้นแต่ในคืนนั้นเขาทั้งคู่ต่างก็พากันเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนานแต่ทันใดนั้นไอ้กระป๋อมตัวบักควายแม่งก็โผล่มาอีกแล้วและมันก็คือไทแรโนซอรัสหรือทีเร็กที่กำลังหิวโซและพร้อมที่จะแดกทุกสิ่งทุกอย่างที่เคลื่อนไหวได้มึงขยับกูแดกและมันทำให้ไดโนเสาร์ตัวจ้อยรีบพากันวิ่งหนีขี้แท็บเล็ตไอ้เล็กแม่งก็ดมกลิ่นหาพวกเขาอย่างกับหมาเลยนะครับแม่งไอตัวนี้มันคือต้นกำเนิดของหมาหรือเปล่าวะและในขณะที่มันกำลังจะแดกพวกเขาทั้งคู่แม่ของลิตเติ้ลก็มาช่วยเขาทั้งคู่เอาไว้และมันทำให้เกิดศึกระหว่างกระปอมแดกเนื้อกับกระปอมคอยาวแต่ก็อย่างว่าไอ้เล็กแม่งมีเขี้ยวที่แหลมคมและกัดเข้าไปที่กลางหลังของคุณแม่คอยาวจนทำให้เธอได้รับบาดเจ็บแต่ทันใดนั้นแผ่นดินก็ไหวอย่างรุนแรงและมันทำให้ไอ้เล็กร่วงลงไปที่หน้าผาลาก่อนไอ้เล็กและเหตุการณ์นี้มันก็เป็นปรากฏการณ์ที่แผ่นดินกำลังจะแยกตัวออกเป็นทวีปต่างๆตั้งนานแม่งก็ไม่แยกมาแยกอะไรตอนนี้และมันทำให้ตากับยายของลิตเติ้ลต้องพลัดหลงกับลิตเติ้ลและแม่ส่วนเซราก็พลัดหลงกับครอบครัวเช่นกันจากนั้นลิตเติ้ลก็เดินตามหาแม่ของเขาซึ่งนอนบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้และอุบัติเหตุจากแผ่นดินไหวและพอลิตเติ้ลมาเจอกับแม่ของเขาเขาก็ไม่เข้าใจนะครับว่าแม่เป็นอะไรแม่ก็ถามเขานะครับว่าลิตเติ้ลจำทางไปเกตวัลเล่ได้ไหมลิตเติ้ลก็บอกว่าเขาน่ะจำได้แม่ก็เลยบอกว่าลูกจะต้องเดินทางไปที่นั่นแต่ลิตเติ้ลก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมแม่ของเขาไม่ไปด้วยแม่ก็บอกกับเขาว่าแม่จะไปกับลูกถึงแม้ลูกจะไม่เห็นแม่ลิตเติ้ลฟุตเจ้าจงปล่อยให้หัวใจนำทางและหลังจากนั้นแม่ของเขาก็ตายแบบที่ลิตเติ้ลก็ไม่เข้าใจว่าความตายมันคืออะไรและมันทำให้เขานั้นเสียใจมากแม่กูตายหลังจากนั้นเขาก็เดินทางไปแบบหมดอาลัยตายอยากจากการเสียแม่ทำให้เขาได้มาพบกับไดโนเสาร์ชราภาพตัวหนึ่งเขาเป็นไดโนเสาร์โพลาแคนทัสพ่อเฒ่าโพลาก็เห็นว่าลิตเติ้ลกำลังเสียใจมากเขาก็ถามว่าลิตเติ้ลว่าเป็นอะไรทำไมถึงร้องไห้ขี้มูกโป่งลิตเติ้ลก็บอกว่าแม่ของเขาตายและเป็นความผิดของแม่ที่ดันตายไปซะก่อนอ้าวตายก็ผิดพ่อเฒ่าโพลาก็บอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันไม่ใช่ความผิดใครทั้งนั้นมันเป็นวัฏจักรของชีวิตและไม่มีใครอยู่กับใครได้ตลอดไปหรอกแต่แม่ของเธอจะอยู่กับเธอเสมอหากเธอคิดถึงคำสอนของแม่อย่างคมเวลาต่อมาลิตเติ้ลก็ยังเศร้าอยู่ดีจนมันทำให้เขาลืมความหิวลืมทุกสิ่งทุกอย่างว่าจะทำอะไรต่อและในระหว่างที่เขากำลังท้อแท้จนหมดแรงเดินจู่ๆใบไม้ห้าแฉกก็ปลิวมาหาเขาอีกแล้วและมันทำให้เขาจำคำพูดที่แม่ของเขาพูดกับเขาก่อนตายได้ว่าให้เขาเดินทางไปที่หุบเขาเกตวัลเล่เขาจึงตัดสินใจเอาใบไม้ใบนี้ไปด้วยแต่ทันใดนั้นเขาก็เหมือนจะเห็นแม่ของเขานั่นแหละครับวิ่งไปหาอย่างไวแต่มันก็ไม่ใช่เขายิ่งวิ่งเข้าไปใกล้มันก็หดลงเรื่อยๆเพราะนั่นมันก็คือเงาของเขาเองและทำให้เขารู้ว่าแท้ที่จริงแล้วมันก็เป็นแค่เงาของเขานั่นเองอ้าวกูโง่เหรอเนี่ยและอีกสักพักลิตเติ้ลก็เดินไปเจอกับเซราเขาจึงชวนเซราเดินทางไปกับเขานะครับแต่เซราก็หยิ่งซะเหลือเกินและบอกว่าพวกสามเขาจะไม่เดินทางไปกับพวกคอยาวแม่งขนาดไดโนเสาร์ยังแบ่งชนชั้นวรรณะเอาเข้าไป และมันทำให้ลิตเติ้ลต้องเดินทางด้วยความเหงาอีกครั้งไปคนเดียวก็ได้ เวลาต่อมาลิตเติ้ลก็มานั่งอมทุกข์ที่หนองน้ำแล้วมันทำให้เขามาเจอกับลูกไดโนเสาร์สายพันธุ์ซอโรโลฟัสและเธอมีชื่อว่าดักกี้ตัวแม่งเล็กอย่างกับจิ้งจกดักกี้เธอก็พลัดหลงกับครอบครัวตอนที่เกิดแผ่นดินไหวเช่นกันและมันทำให้ลิตเติ้ลได้ผู้ร่วมทางมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวหายเหงาแล้วตอนนี้จากนั้นเขาทั้งคู่ก็เดินทางไปด้วยกันและในขณะที่พวกเขากำลังเดินทางลิตเติ้ลนี่ก็หิวจัดและก็คิดว่าไอ้ต้นไม้ตรงหน้าเขาเนี่ยมันน่าจะกินได้และเมื่อเขาคิดจะแดกมันมันก็ดันแดกไม่ได้ใช่อย่างนั้นและมันทำให้เขามาเจอกับลูกเทอราโนดอนที่ชื่อเพทรีซึ่งเขาเป็นกระป๋อมมีปีกแต่เขาก็ไม่สามารถบินได้ไดโนเสาร์มีปีกกลัวความสูงเกิดมาเสียชาติเกิดเหมือนเกิดเป็นปลาแต่ดันกลัวน้ำนั่นแหละครับพวกเขาก็ได้สมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งนี่มันแก๊งไดโนเสาร์กำพร้าในขณะเดียวกันเซราที่เดินทางมั่วไอตัวอยู่ในถ้ำเธอก็มาเจอกับไอทีเร็กตัวเดิมที่นอนสลบหงายท้องเหมือนหมาอยู่ตรงหน้าของเธอเซราก็คิดว่ามันคงจะไปสวรรค์เรียบร้อยแล้วเธอก็เลยลองกระแทกดูนิ่งกิ๊กลองใหม่ดิวิ่งมาด้วยความแรงนั่นแหละครับแม่งก็ตื่นจริงๆอยู่ดีไม่ว่าดีไปหาเรื่องปลุกมันจากการนอนฝันหวานแต่กว่าที่มันจะลุกได้เซราก็วิ่งหนีหางจุกตูดไปแล้วแม่งหนียังไวตามมาที่แก๊งไดโนจิ๋วพวกเขาก็เดินทางด้วยกันแต่พวกเขาก็ยังไม่สนิทกันก็เลยทุลักทุเลแบบนี้และมันทำให้พวกเขามาเจอกับเซราที่วิ่งตาเหลือกหนีไอเล็กมาพอดีเธอก็บอกนะครับว่าหนีไอเล็กมาแต่ลิตเติ้ลก็บอกว่าไอเล็กน่ะตายแล้วเพราะเขาเห็นว่าไอเล็กร่วงลงไปตายตอนที่แผ่นดินแยกตัวไม่เชื่อก็ไม่เชื่อแล้วแต่นะแต่ในขณะที่พวกเขาพูดคุยกันเซรามันก็ดันกระโดดเหยียบไปที่แผ่นกระดานจนมันทำให้ดักกี้ที่ยืนอยู่กระเด็นกระดอนไปอย่างไกลโคตรสวยและมันทำให้ดักกี้ไปเจอกับไข่ของไดโนเสาร์ที่กำลังจะฟักพอดีและเขาก็เป็นไดโนเสาร์สเตโกซอรัสที่ถูกทิ้งไว้ให้เกิดเองและใช้ชีวิตแบบบุฟเฟ่เพราะต้องหาแดกเองดักกี้ก็เลยตั้งชื่อให้กับเขาว่าสไปค์หลังจากนั้นแก๊งไดโนจิ๋วทั้ง5ตัวที่พากันหิวโหยก็พากันเดินทางไปกับลิตเติ้ลแม่งมีทุกสายพันธุ์เป็นการเดินทางที่โคตรแปลกประหลาดเวลาต่อมาพวกเขาก็เดินทางมาจนถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่ซึ่งมีต้นไม้ใบเขียวตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลุ่มหนึ่งพวกเขาก็คิดนะครับว่าที่นี่คือเกตวัลเล่แน่นอนแต่ทันทีนั้นพวกคอยาวมากมายก็วิ่งตรงแห่กันมาอย่างกับหมาเจอกระดูกและเพียงเวลาไม่กี่วินาทีใบไม้สีเขียวเมื่อกี้ก็ไม่เหลือแม้แต่ใบเดียวแม่งพากันแดกเรียบแม่งเอ้ยไดโนเสาร์คอยาวข้าไปแดกจากนั้นพวกเขาก็เลยลองเดินสำรวจไปรอบๆเผื่อจะมีอะไรหลงเหลือให้กินและก็จริงๆพวกเขาเจอกับต้นไม้ที่มีใบเขียวชอุ่มแต่ต้นไม้แม่งก็โคตรสูงเลยพวกเขาจึงทำการต่อตัวอย่างกับแสดงกายกรรมและให้เพทรีเป็นคนดึงใบไม้ลงมาและในขณะที่ใบไม้กำลังร่วงลงมาสไปที่อยู่ล่างสุดก็กัดกินใบไม้จนลืมว่ามีอะไรอยู่บนตัวของเขาจนทำให้พวกเขาทั้งหมดร่วงลงมาและทำให้เพทรีที่กลัวความสูงกางปีกและสามารถร่อนลงมาได้แบบงงๆแม่งบินได้โดยบังเอิญจากนั้นลิตเติ้ลก็เอาใบไม้มาแบ่งให้กับเซราที่ดูจะหยิ่งซะเหลือเกินเธอก็เหมือนจะไม่ง้อนะครับและพยายามกระแทกต้นไม้เองเพราะไม่อยากจะง้อไอ้พวกคอยาวโคตรดูถูกลิตเติ้ลก็ยังใจดีที่จะแบ่งใบไม้ให้เธอกินแต่เธอก็ยังคิดว่าใบไม้ที่ลิตเติ้ลเอามาให้มันคือใบไม้ที่เธอกระแทกลงมาเองทำบุญไม่ขึ้นและในคืนนั้นพวกเขาก็ทำการพักอยู่แถวนั้นแต่ลิตเติ้ลก็ไม่ได้นอนกับพวกเขาและแยกตัวมานอนในรอยเท้าของกระปอมยักษ์ตรงนี้น่าจะอุ่นกว่าเวลาก็ผ่านไป ความหนาวก็เข้ามาเยือนพวกเขา และมันทำให้พวกเขาทั้งหมดต้องมานอนกับลิตเติ้ลเพราะอากาศแม่งหนาว รวมถึงเซราจอมหยิ่งก็ต้องยอมแพ้กับความหนาว และทำให้เธอต้องมานอนกับพวกเขาไม่มาก็นอนแข็งตายพอดี เช้าวันต่อมาเซราที่ตื่นก่อน เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างทำให้เธอต้องมาปลุกลิตเติ้ลและบอกว่าไอ้เล็กมาอีกแล้ว แต่ลิตเติ้ลก็ไม่เชื่อเธอ นั่นแหละครับ ไม่เชื่อก็ต้องสับตีนแตก พวกเขาก็พากันวิ่งเข้าไปในโพรง และมันทำให้พวกเขาลอดออกมาอีกฟากหนึ่งของภูเขาจนมาเจอกับภูเขาที่เหมือนกับไดโนเสาร์คอยาว ซึ่งมันเป็นทางที่จะไปถึงเกตวันเล่ตามที่แม่ของลิตเติ้ลบอก จากนั้นพวกเขาก็พากันเดินทางต่อ แทบไม่ได้พักได้ผ่อน เดินทางอย่างบ้าคลั่งจนพวกเขาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันมาก และสภาพอากาศก็เหมือนจะมีขี้เขม่ามากมายหล่นร่วงลงมาเหมือนกับหิมะแม่งยิ่งกว่า PM 2.5 เวลาต่อมาเซราก็สังเกตว่าทางที่ลิตเติ้ลนำเธอไป ไม่น่าจะเป็นทางไปเกตวัลเล่แม่งหลงหรือเปล่าวะ เธอก็บอกกับลิตเติ้ลว่าเธอจะหาทางไปของเธอเอง แต่ลิตเติ้ลก็บอกว่าเรามาถูกทางแล้ว เพราะแม่ของเขาเป็นคนบอกให้เดินตามเส้นทางของดวงอาทิตย์ แต่เซราก็บอกว่าแม่ของลิตเติ้ลนั้นงี่เง่า นั่นแหละครับ อยู่ดีๆก็มาว่าแม่กู และมันทำให้เขาทั้งคู่ทะเลาะกันจนลิตเติ้ลเสียใจกับการดื้อรั้นของเซรามาก เขาก็บอกกับทุกคนว่าเราจะไปกันต่อโดยไม่มีเซราแต่พวกเขาทั้งหมดกลับไม่ตามลิตเติ้ลไป เพราะทางของลิตเติ้ลนั้นเดินทางมายากกว่า และมันทำให้พวกเขาต้องแยกทางกัน โดยที่ลิตเติ้ลต้องเดินทางไปคนเดียวนำมาถูกทางแล้ว แต่เจอทางลำบากนิดนึงถึงกับหนีกันหมด เวลาต่อมาเซราและเหล่าไดโนเสาร์ตัวน้อย ก็พากันเดินทางมาจะเจอกับเส้นทางที่ไม่น่าจะไปต่อได้ เซรามันก็ไม่สนหรอกครับ ตามไม่ตามก็เรื่องของพวกเอง และในขณะที่พวกเขากำลังเดินทาง เพทรีก็พลัดตกลงไปในบ่อน้ำมัน ดักกี้กับสไปค์ที่ติดอยู่บนธารลาวา ก็พยายามร้องเรียกให้ลิตเติ้ลมาช่วย เอาก็มึงทิ้งมันมาเอง และทันใดนั้นลิตเติ้ลที่เป็นห่วงพวกเขา และก็รู้ว่าพวกเขามาผิดทาง ก็ตามมาเพราะอดเป็นห่วงไม่ได้ นั่นไงรักความสบายแต่ผิดทาง จากนั้นลิตเติ้ลก็รีบวิ่งมาช่วยพวกเขาจนทำให้พวกเขารอดมาได้ ในขณะเดียวกันที่เซราเธอก็เดินเข้าไปในถ้ำและไปเจอเข้ากับฝูงไดโนเสาร์หัวล้านที่ชื่อแพ็คคิเซฟาโรซอรัสนั่นแหละครับพอพวกมันเจอกับปอมแบกหน้า พวกมันก็พยายามจะเล่นหัวล้านชนกันกับเซรานะครับขอชนหัวหน่อยและในขณะที่เซรากำลังจะโดนไล่ชน ก็ได้มีบางสิ่งที่น่ากลัวมาช่วยชีวิตเธอเอาไว้ทำให้พวกไอ้กระปอมหัวล้านพากันวิ่งหนีกันแตกกระเจิง แม่งตัวอย่างวะ และไอ้ตัวนี้ก็คือลิตเติ้ลและผองเพื่อนที่เปื้อนน้ำมัน จนกลายเป็นสัตว์ประหลาด แต่เซราก็ยังหยิ่งและหัวร้านเหมือนเดิม และดูเหมือนจะไม่ยอมรับความผิดของตัวเอง ที่พาคนอื่นๆมาผิดทาง แต่เธอก็เสียใจและแอบไปร้องไห้คนเดียวนะครับไดโนเสาร์อีโก้สูงจริง ๆ เวลาต่อมาพวกเขาก็เดินทางออกมา โดยที่ไม่มีเซราเพราะมันหยิ่ง และมันทำให้พวกเขามาเจอกับไอเล็กที่กำลังเดินหลงทางอยู่เช่นกันลิตเติ้ลก็เลยคิดแผนที่จะจัดการกับไอเล็กไม่อย่างนั้นโดนไอเล็กเอาพวกเขามาเป็นของว่างแน่นอน จากนั้นดักกี้ก็เริ่มแผนการ โดยที่ไปล่อไอเล็กมาตรงจุดที่พวกเขาต้องการ และพอมาถึงพวกเขาก็พยายามผลักหินลูกบักควายลงไปในหน้าผานั่นแหละครับ พวกเขาประเมินพละกำลังตัวเองสูงเกินไป และมันทำให้พวกเขาไม่สามารถผลักก้อนหินลูกบักควายให้ร่วงลงไปได้ จากนั้นเพทรี่ก็ถ่วงเวลาไว้ โดยการบินไปก่อกวนมัน นี่แน่นี่แน่ทันใดนั้นเซราก็ปรากฏตัวขึ้น แล้ววิ่งมาด้วยความแรงแง่นแง่น และมันทำให้หินก้อนบักควายร่วงลงไปทับไอเล็กที่กำลังตะเกียกตะกายขึ้นมาพวกเขาแต่ก็ดันซวยเพทรีที่อยู่กับไอเล็กพอดีและมันทำให้ไอเล็กและเพทรีร่วงหล่นลงไปพร้อมกันมันทำให้ดักกี้นั้นเสียใจมากและคิดว่าเพทรีตายแล้วแต่ยังก่อนเขายังไม่ตายแม่งกูยังไม่ตายจะจัดงานศพให้กูและรักกูจริงๆในขณะเดียวกันลิตเติ้ลก็เหมือนจะเห็นก้อนเมฆที่มีรูปทรงเป็นเหมือนแม่ของเขาพร้อมกับเสียงอันแผ่วเบากำลังเรียกชื่อของเขาอยู่แต่จู่ๆแม่ของเขาก็หายไปเพราะตอนนี้เขาได้มาถึงหุบเขาเกรทวัลเล่เรียบร้อยแล้วและมันก็เป็นดินแดนที่มีความเขียวชอุ่มและสายน้ำที่ฉ่ำเย็นมันทำให้พวกเขาดีใจมากที่มาถึงสักทีเดินทางคนลำบากจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ตามหาครอบครัวจนเจอไม่ต้องใช้ชีวิตแบบบุฟเฟ่อีกต่อไปส่วนลิตเติ้ลก็มาเจอตาและยายของเขาและมันก็ช่วยเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปในหัวใจของเขาอีกครั้งแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับแอนิเมชันเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ